สวัสดีครับ
แล้วหมดแล้วเหรอ ของหมดละ
สนใจค่ะแต่ร่างกายไม่ไหว
ง่วงง่วงที่เรามาเป็นกิจกรรมของประเพณีอะไรนะกล้อง ปั่นไปหัวหินอะไรสักอย่างหนึ่ง
ปั่นจิ้งหรีดครับพี่
ปั่นจิ้งหรีดเขาปั่นมา สิบสี่ ปีแล้วครับ ปีนี้เป็น
เวียนหัวมากเลย
สิบ สิบสี่ นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะตายตรงไหนนะครับ ก็จะพยายามให้เต็มที่ครับ คนอื่นรอผมด้วยนะครับ โดยเฉพาะคุณสมบูรณ์นะครับคุณสมบูรณ์
แต่ผมจะคอย service ให้ครับ มีน้ำมี มี Gatorade อยู่ในรถเพียบ เจอกันบ๊ายบาย ถ้าหนึ่ง ถ้าหนึ่งไม่ไหวนะผมเหยียบเลยนะผมไม่รับแล้วนะผมเหยียบล้อเป็นเลขแปดเลย
เดี๋ยวเราจะออกเดินทาง
มีความสุขและปลอดภัยทุกคนนะครับ
ร้อยแปดสิบกว่า
เดี๋ยวฝ่ายพิธีการนะครับต้องพร้อมแล้วเชิญนะครับ
เดี๋ยวห้าสิบโลแรกก็รู้แล้วครับ จะอยู่หรือ
เอาละครับมีไหมครับมีไหมครับ
สาม สอง หนึ่ง
อยากจะขับรถต้องหัดต้องขับรถยอมทุ่มเทรถรา อยากจะขี่ม้าต้องหัดต้องขี่ม้ายอมทุ่มเทมาไป
ผ่านมาสิบเจ็ดกิโลแล้วครับ ออกจากเทคโนบางมดมา ตอนนี้สิบเจ็ดกิโลแล้ว น้าหนุ่มบอกว่าแกเหนื่อย แต่แกแม่งปั่นไม่ต่ำกว่าสามสิบเลย ไม่รู้แม่งเหนื่อยเหี้ยอะไรของเขา ผมเนี่ยปั่นจะแรกอยู่แล้ว
สุดๆไปเลยเสียเวลาจะไม่อยู่ สุดๆไปเลยเข้มไปเลยถ้าเอาอยู่ สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ
ผ่านหลักกิโลเมตรที่ยี่สิบเอ็ดมาแล้วครับ ออกจากบางมดมายี่สิบเอ็ดโลครับใช้เวลาไปประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง
หากว่าอยากรักที่อยากจะถูกรักมัวแต่ยึกแต่ยักคงไม่ทัน
หากจะอยู่กับฉันที่อยากอยู่กับฉัน คงต้องทุ่มเทกันทั้งใจ
ผ่านห้าสิบกิโลเมตรแรกไปเรียบร้อยครับอันนี้วัดเกตุมดีครับอยู่บนถนนพระรามสองมุ่งหน้า สมุทรอะไรนะ แยกวังมะนาวครับ ห้าสิบกิโลเมตรแรกไปแล้วครับผมเอ่อ เอเวอเรสต์ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสาม เป็นครั้งแรกในชีวิตโคตรภูมิใจตัวเองเลยครับ
คนนี้ครับไม่มีรอเขาบอกเขาเหนื่อยครับแต่ตรงจุดเหนื่อยมาถึงตรงนี้เขาไม่รอผมเลย
นั่นแหละดิ
ไม่รู้เหนื่อยอะไร
สุดๆไปเลยเสียเวลาจะไม่อยู่ สุดๆไปเลยเข้มไปเลย
ของฝากจากวัดเกตุมณี
ไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ ทุ่มเทเข้าไว้สุดๆ
ไม่ใครอ่ะต้องเหรอ ใช่
จะกินคนแรกครับ ไม่ไหวแล้วปวดเข่า
หลักกิโลเมตรที่เจ็ดสิบห้าครับ คาดการณ์ว่าต้องพักก่อนเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไปถึงหัวหินนะไม่ถึงแน่นอนเดี๋ยวขอขึ้นรถตู้ลงกันไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีก
ได้ไม่ต้องกลัวจะมัวมาให้ค่าอยู่ได้ไง จะหากมีใจอย่าเก็บไว้เทไปไม่ต้องเยอะ
กิโลเมตรที่เจ็ดสิบห้าของพักก่อนครับเดี๋ยวไปขึ้นเดี๋ยวไปลงตรงกิโลร้อยเจ็ดสิบเจ็ดและยืนโยกเข้าเส้นแม่งเท่มากรับรองชัวร์แต่ตอนนี้นั่งเฝ้ารถก่อน
ทุ่มเทไว้สุดๆ
แต่แทนสองคน
นี่เจ็ดสิบ
ใครคนแรกใครคนแรก ไม่ไหว มาถึงนานยังพี่
มาสักสิบห้าที ขึ้นแล้วลงได้นะขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่เป็นไรไม่ต้องขึ้นแล้วลงมากลับได้ สังคมให้ให้ให้โอกาสกลับตัว
ไม่ อ่านี่เรากินข้าวเสร็จแล้วครับพี่
กินข้าวเสร็จแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะครับจากตรงนี้ไปนะครับอีกสามสิบเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
สุดๆไปเลย
อีกสามสิบกิโลนะครับพักออกจากปั๊มปตทวังมะนาวนะครับ ระยะทางประมาณสามสิบกิโลเอ่อช่างนนท์บอกว่าตามลมตลอดนะครับ
แค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ รักใครก็รักไปรักใครก็รักไปรักให้สุดๆสุดๆไปเลยเสียเวลาจะไม่อยู่ สุดๆไปเลยเข้มไปเลยถ้าเอาอยู่ สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ ทุ่มเทเข้าไว้สุดๆ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าเข้า checkpoint ที่เขาย้อยกันนะครับเพื่อรับ wristband นะครับ ครึ่งทางแล้ว ครับตอนนี้ก็ได้ครึ่งทางแล้วครับเหลืออีกประมาณ เก้าสิบห้ากิโลครับ
สุดๆไป เลยเสียเวลาจะไม่อยู่ สุดๆไปเลยเข้มไปเลยถ้าเอาอยู่ สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้
ตอนนี้นะครับหลักกิโลเมตรที่ถ้าตามไมล์นะเพราะผมจอดขึ้นรถมา ถ้าตามไมล์ที่จักรยานเนี่ยหนึ่งร้อยกว่ากิโลแล้วร้อยกว่ากิโลผ่านมาแล้วครับพักสองครั้งสามครั้งแล้วตะคริวนี่กินตั้งแต่หัวเข่าลงไปถึงส้นตีนแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
แต่คนนี้ก็ไม่ยอม
นั่งรถตู้มาอย่างเดียวเลยทีนี้
ไม่มีปั่นมาปั่นมาอย่าใส่ร้ายอย่าใส่ความ
กินข้าวขนาดนี้ครับสองจานครับ ได้แค่นี้ได้ไปถึงสิบโล
ร้อยโลนี่แม่งก็ทะลุขีดจำกัดแล้ว
อ้างตะคริวอย่างเดียวเลย
ก็มันกินจริงๆอ่ะโอ้โหเดี๋ยวตีไข่แตกเลย แค่ขึ้นจักรยานแม่งขึ้นจะไม่ไหวเลย จังเลย
อาปะ
สุดๆไปเลยเสียเวลาจะไม่อยู่ สุดๆไปเลยเข้มไปเลยถ้าเอาอยู่ สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ ทุ่มเท
ไกลไหมเนี่ย
อยากจะขับรถต้องหัดต้องขับรถยอมทุ่มเทรถรา อยากจะขี่ม้าต้องหัดต้องขี่
พักกันนะครับพักกันสามสิบโล คือจากนี้ไปน้าหนุ่มบอกว่ามันจะเหลืออีกประมาณหกสิบสองกิโล ผมคาดว่าควรจะพักตอนนี้สามสิบและไปขี่สามสิบกว่าสุดท้ายจะดูดีกับชีวิตมากนะครับเอาเป็นอย่างนั้นดีกว่า แต่คนอื่นถ้าใครอยากจะไปก็ให้เขาไป ครับ ดูครับถ้ามองจากมุมนี้จะเห็นตะคริวของผมขึ้นลูกนี้แม่งขึ้นมา ขึ้นมาประมาณห้าสิบโลแล้วไม่ลงครับ โคตรเจ็บ
อยากกลับบ้านนอนแล้ว
โอ้ย
รู้ว่าวันนี้มาทำอะไร
มันเป็นปั๊มใหญ่ๆเลย
แต่
พี่อยากกลับตั้งแต่เช้าแล้ว ยังไม่ถึงครึ่งทางก็อยากกลับแล้วอ่ะ
รักกันเปล่าวะเนี่ย
หากว่าอยากรักที่อยากจะถูกรักมัวแต่ยึดแต่ยักคงไม่ทัน
หากที่อยู่กับฉันที่อยากอยู่กับฉัน คงต้องทุ่มเทกันทั้งใจ ไม่ลังเล ต้องเทมาทั้งใจสุดๆไม่มีหยุดจะหยุดคงไม่ไป
เอ วี เท่าไหร่นะครับ
สามสิบจุดเจ็ด ครับ stage เมื่อกี้
ใจที่เก็บไว้เทไปไม่ต้องยั้ง สุดๆไปเลยเสียเวลาจะไม่อยู่ สุดๆไปเลยเข้มไปเลยถ้าเอาอยู่ สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็
อยากจะแช่น้ำแล้วเนี่ย
ก็ จบทริปหัวหินนะครับ ของผมผมแวะเราแวะกันส่งแวะสองครั้งคือขึ้นรถตู้สองครั้ง ระยะทางรวมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด กิโลเมตร ถือว่าเยอะที่สุดตั้งแต่ขี่จักรยานมาในชีวิต นะครับตลอดระยะเวลาสี่ปีที่ขี่จักรยานมา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด นี่ถือว่าเยอะที่สุด เอ วี ครับ ยี่สิบหกจุดห้า เร็วที่สุดในชีวิตเหมือนกันนะครับ นะครับเร็วที่สุดครับ สามสิบจุดเจ็ด ครับ เอเวอเรสต์ สามสิบจุดเจ็ด แม่งนรกชัดๆครับ แม่งนรกชัดๆบอกเลยครับ จบทริปไปอย่างภาคภูมิใจนะครับอย่างน้อยก็ยางไม่แตก รถอยู่ในสภาพที่ดีและเราก็จบกันได้แบบโอเค เพราะฉะนั้นก็ถือว่า นี่เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตครับดีแล้ว
ถึงแม้ผมจะไม่ได้ขึ้นรถ service เลยนะครับ <laughs> ผมนี่ปั่นมาก็น่าจะประมาณ ร้อยต้นๆนะครับก็เดี๋ยวครั้งหน้าแก้ตัวใหม่นะครับอันนี้ครั้งนี้อ่อนซ้อมไปหน่อยครับ
ฟังดูดีว่ะ
จบแล้วครับ
นี่
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดโล
ยอดยอด
เป็นทริปที่ดีทริปหนึ่งครับ เป็นไปตามเป้าหมาย ครั้งต่อไปครับกับ ดอยอินทนนท์
หากว่าอยากรักที่อยากจะถูกรักมัวแต่ยึกแต่ยักคงไม่ทัน
หากที่อยู่กับฉันที่อยากอยู่กับฉัน คงต้องทุ่มเทกัน
จบทริปกันไปเรียบร้อยครับ วันนี้ก็นั่งกินข้าวกัน นะครับเดี๋ยวเราก็เดินทางกลับกรุงเทพ
ลงไปทั้งเกงยีน
ครับทริปนี้ก็สนุกสนาน
กลับบ้าน
มากนะครับอยากจะ กล่าวขอบคุณนะครับก็ขอบคุณคุณประพันธ์นะครับพี่โจของเรานะครับโตโยต้ามอเตอร์นะครับที่ ดูแลทั้งทริปตลอดทั้งทริปนี้นะครับขอบคุณมากครับแล้วก็ หวังว่าทริปต่อไปจะมีอีกครับมีตลอดทั้งปีครับปีหนึ่งประมาณสักยี่สิบสามสิบทริปครับ พี่คงหนักหน่อยครับขอบคุณมากครับพี่ โตโยต้าขายดี ขายขาย
ทีมงานครับโตโยต้าครับ
นี่คุณสมบูรณ์มูลเหม็นครับ
สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ รักใครก็รักไปรักใครก็รักไปรักให้สุดๆ
อ้าวแม่มาเมื่อไหร่เนี่ย
เสบียงเพียบเลย
ฮะ เพียงเพียบเลยครับ ผมไม่ได้ซื้อนะคนอื่นเขาซื้อแล้วก็เอามาฝาก เคยถามผมสักคำหรือเปล่าว่าอยากรับฝากไหม ไม่เคยถามเลย หนักชิบหายเลยเนี่ย
สองกล่องใหญ่
มันถามกูด้วยนะตอนมันขี่ผ่านมึงไปแล้วใช่ไหมขับผ่านแทนผ่านไปแล้วใช่ป่ะ
เปล่า
มันตามหลังมา
เขาว่าถามผมว่าพี่คนนั้นอ่ะ เขาตุนเหรอ
เออ
กินกลางทางเหรอ
เสร็จปุ๊บพอแทนขี่ผ่านมันไปมันมาบอกกูพี่เอาอีกไหม
เป็นที่นั่งผู้บริหารของผมนะครับ คือ ช่วงเวลาบางช่วงเวลาครับ เราต้องให้เวลากับตัวเองบ้างนะครับ โอ้ยเยียบเลยนี่ครับ แล้วก็ให้ท่านผู้บริหารปิดประตูให้อ่ะป้องปิดประตูพี่หน่อยอ่าอย่างนี้